ตรบอ
ผู้ชำนาญการมาจากศรีสะเกษนะคะ
ผู้ชำนาญการต้องมาดูเองแค่ผมมองก็รู้แล้ว มีประมาณ17ตัวที่เนี่ย
17ตัว
ตัวเล็ก
มันกินเลยบ่ได้จะได้
มาได้ใส่อีก มาได้ใส่อีกคะ เสียนมาจากใส่มาลักเอียนนี่ โอ้
ถลายลงเมื่อกี้ห้าเลยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะแทนกกล้วยสวัสดีค่ะอาจารย์ไม้
ดีครับ
มาจากไหนนั่น มาจากไหนบ้านกับไผนั่น ได้ยินแต่เสียง
มาแต่ฝรั่งครับ
โอ้ฝรั่งมาจากไสเนาะบัดเนี่ย
ฝรั่งมันแบบว่าเมืองวัฒนธรรมครับ
ปัว ฝรั่งมาได้ไทยสัมภาษณ์เพิ่นเนี่ย
ฝรั่งมาแต่บุรีรัมย์
นี่หาว่าบ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์ฝ้ายค่ะสวัสดีค่ะโอ้คนดัง
ฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ตุ่นสวัสดีค่ะ
มันโมแมนหู้บางดีๆ
เอียนนะครับกันนั่น
หูเอียนบ่นั่น
เอียนหลายอยู่เด้ครับเอาบ่ได้
มีเกตบ่
ผู้ชำนาญการมาจากศรีสะเกษนะคะ
ผู้ชำนาญการต้องมาดูเองแค่ผมมองก็รู้แล้ว มีประมาณ17ตัวที่เนี่ย
17ตัว
ตัวเล็ก
มันกินเลยบ่ได้จะได้เนาะ กินข้าวมือไอ้ต้นวะ
กินข้ามือเลยจิ
เฮ็ดมันสิเงือกๆดอกว่าจะย้อนลง
อ๋อโยกโยกจากน้อยเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยยังก็ลงพุ่น
เสียนค่ะเสียนปะ
นี่
ก็ลูดลงเลยก็ได้เด้
จานตุ่นนะครับ
น้ำ
อาจารย์ตุ่น
ตุ่นซิกเนเจอร์
ตุ่นซิกเนเจอร์นะคะ
ถ้าเรื่องเอี่ยนต้องยกให้เขาเลย
ป้าเราคือสิเก่งหลายอย่างแท้
ผู้ชายคนนี้
มันกินได้อ้วน
เอาเด้อเอาแขนเอา
ปานหันมานำเท่านั้นไหม
หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าโอ้อย่างงั้นกันนะ
เนี่ยหัวเป็ด
สวัสดีครับ
สนใจอยู่ได้ล่ะ
<laughs>
ที่เด็ด อันนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้กินไง
เอาพากันหาอยู่นี่แหละ
เออต้องไปห้องทองทั้งคุณก่อนได้ไหมคะ
ใช่ข้ามฝั่งดีกว่า นะฮะก็อันดับแรกก็จะเป็นการมองหารูของมันก่อน
อืมค่ะ
เป็นที่อยู่หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าแชงเน็กซัน
อืมค่ะ
อีกทีครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรของคุณเนี่ย
<laughs>
เช็คเน็กซันคือเนี่ยนะครับเป็นการหารูของเขาต้องดูว่าเป็นรูใหม่หรือรูเก่า
อืมค่ะ
นะครับและรูของรูนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรู บางคนอาจว่าเอ๊ะการที่ปลาไหลจะเข้ารูนั้นมันเลือกระหว่างรูไหนถ้าเป็นปลาไหลหนุ่มจะเลือกรูที่แปลนๆนะฮะ ถ้าเป็นรูประมาณวัยสักประมาณ 30-40 ปีก็จะมีโพรงหญ้าซึ่งรกเร้านะครับ
โรคเล้าเหรอคะ
ใช่ตัวนั้นก็ค่อนข้างต้องใหญ่หน่อยถึงจะเข้าไปได้นะครับรูของเอี่ยน ตอนนี้ลักษณะเหมือนจะเห็นแล้วนะฮะเห็นแว่วๆ เป็นรูน้อย
อ๋อรูน้อย
นี่สามารถที่จะเข้าได้
อืม
นะครับ ต้องหาเปิดอันดับแรกต้องเปิดรูของ
โอ้ ผู้เชี่ยวชาญนะคะเปิดรู้ก่อน
ผู้เชี่ยวชาญด้านรูนะครับ
อืม อันแทนน่ะเชี่ยวชาญบ่ด้านรู้กันบ่
เชี่ยวชาญนี่ ด้านเสียบครับ
นั่นเห็นโพสหาแต่เรื่องนั้นนั่นอยู่เด้
คนนี้ ใช่อันนี้ต้องเสียบพวก ไก่ไส้ไก่หรือว่าต่อน เนื้อเพื่อที่จะเป็นอาหารอันโอชาของเอี่ยน
อ๋อเดี๋ยว
ตอนนี้ก็
ลิ้นสิตะลูดลงเบิ่งก่อนเหรอหรือจังไดเหรอเดี๋ยวสิตะลูดลงได้บ่คะอาจารย์ไฟ
ได้เลยครับ
อาจารย์สั่นอยู่บ่เหรอมันสั่นแท้เด้
ถ้ามันสั่นมากต้องอ้อมไปทางนู้นเลยครับ ผมกลัวคุณได้ไอ้แค่วคุกที่ตมนะครับ
หัวสิด่วนนะคะ
หัวมันจะดวน
โอ้นะคะ
อยู่ลงไป
เอาอีหยังเป็นง่าน่ะ
เป็นไส้นะครับต้องไปดู
ข้างล่างนะคะเดี๋ยว
ดีๆเลยนะฮะตอนนี้ก็ผู้เชี่ยวชาญด้านรูยังหากันอยู่ส่วนคนเสียบก็ต้องเสียบ
หาหูกันอยู่ หาหูกัน
ส่วนผมนั้นไป ฝั่งทางนู้นก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ
เอียนฮานค่ะทั้งคุณเอียนฮาน
เยียนทาน
เดี๋ยวลิ้นพาไปเบิ้ง ลิ้นพาไปเบิ้งค่ะ น้องแทนกกกล้วยสิเอาอย่างใส่เป็นเงือนะคะใส่เป็นเงือเด้อ เฮ้ยที่ได้บ่ น้องนี่นะคะเยอะยังเหลืออีกเยอะค่ะ เหลืออีกเยอะ <laughs> บ่อึดว่าอยากนะคะ ไปเบิ้งไปเบิ้ง ลายยุ่นบ่คะ อ๋อลายยุ่นจะว่าหูน้อยนะคะ รูน้อยๆหูใหญ่มันบ่นั่น
มันโกงออก
อ๋อ
อาทิตย์หน้าคือพอดีเลยอาทิตย์หน้าเนี่ย
อาทิตย์หน้าบ่คะ
งานมันสิ
เขาสิขุดเลยเด้ เขาสิเอาแมคโครมาขุดเลยเด้
มันจะเปิดรูพอดีเลยหน้า ผู้ใดมาแท่งวะ
มัน มีเซียนเพิ่นมาแทงอยู่ค่ะเซียนบ้านหัวดอนนะคะ เซียนบ้านหัวดอนเพิ่นมาแทงอยู่ นะคะแทนนะคะ นี่แหละค่ะวิถีของอาจารย์ทั้งหลายนะคะ อาจารย์โปรดักชันทั้งฝั่งไอ้จอนนี่นะคะฝั่งจอนนี่โปรดักชันนะคะ
ว่าง
เก่งเรื่องโปรดักชันแล้วเพิ่นก็เก่งเรื่องทำมาหากินอีกนะคะ เพิ่นเชี่ยวชาญด้านรูนะคะ ด้านหูนะคะ <laughs> เชี่ยวชาญด้านรูนะคะ น้องนี่เดี๋ยวปลาข้อ40-50 โตนะคะพวกอึดเต้นี่
หลายอยู่
นี่มากล้าขามไปมันเป็นนั่นนี่ค่ะยัน
เราไม่มีเนื้อหมูเราใช้เนื้อไก่แทน
ใส่เนื้อไก่เนาะค่ะ
เนื้อไก่ใส่เลือด
โอ้ เขาเอาลงตอนนี้เขาก็เบิ้งตอนนี้เลยเปล่าคะ
ครับบางหัวกัดข้าหัวเหรอ
อ๋อกัดขามือเลยเนาะ
มือบางหัว
โอ้
หูหน่อย
แดดร้อนๆนะคะแดด3 โมง 4 โมง แดดตอนนี้ 3-4 โมงเย็นเด้อค่ะ
แดดเปรี้ยงๆเลยครับ
โอ้แทนคือจอยใช่ปะ
หาหูนะจ๊ะท่าน
ได้ข่าวว่าดื่มน้ำท่อมเยอะนะคะก็เลยผอม ลดหุ่นนะคะ มีโปรเจกต์อีกอย่างอีกอ่ะไอ้จอนนี่ที่ให้เฮ็ดเพลงได้อีกอ่ะ
ยังบ้านหูครับ
นะคะนึกว่ามันที่เตรียมเป็นพระเอกมิวสิกอีกอ่ะ โควิดกับโควิดโอ้ยโควิดกับพ่อโควิดเด้อพี่น้อง
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
อยู่ฝากคุณดับแนวหมดแล้วมาหาฝากนี่วะดิ
แสดงว่าฟังคุณบ่เหลือแล้วแม่นบ่นั่นน่ะกับข้าวแล้ว
ดับแนวแล้วครับ
ฉันขาไปทางไหนวะ
หนึ่งรูแรก แต่รูเล็กรูนี้ แรกรูไม่สวยเท่าไหร่จัน
อุ๊บ
รูบางงามเท่าไหร่หูนี่
โอ้ อันนี้หูยังคะเนี่ย หูปูบ่ หูว่าหูหอย
ปูครับ ถ้าปูมันจะแทงอีกฝั่งหนึ่งถ้าเอียนจะแทงลงน้ำ
อ๋อ ถ้าเป็นหูเอียนมันสิเป็นลักษณะใดนะคะ
มันติดกลมคือแทงลงน้ำนั่นเดียวครับ มันก็คือหูปูนี่ดู
เดี๋ยวให้ลิ้นไปเบิ่งนะที่หยับอีหยังบ่ฮู้เดี๋ยวแทนที่ไปกระบาดเดี๋ยวคะมันเป็นลักษณะแบบใดคะ
เอาเปิดปั๊บนี่ครับนี่คือหูเอียน มันจะแทงลงไปในน้ำนี่สิครับ
อ๋อ
นี่แบบนี้เอียน 100% ตัวนี้
เอาหมดนี่เบิ่ง
มาแทนเอามา
เดี๋ยวนี่ใส่ให้เราจากบาทกัน
อันนี้ 100% ที่ผมย้ายรูนี่ว่ะรูนี้ไม่มั่นใจเลย
ไปเบิ่งค่ะ
อันนี้เป็นรู 100% เราก็เอา งาแข็งๆ
ห้อยเข้าไปนะอ้อนตันเข้าไป อ๋อเสียบเข้าไปที่อ้อยนั่น
นี่ครับขันหูเอียงสิลงไปอย่างสิ เดี๋ยวรอมันดึงสักคราว
อ๋อเขาเสียบกับเบ็ดแล้วด้วยค่ะเนาะ
ครับ
เสียบยัดลงไปแล้วนะคะรอสักครู่นะ
พอมันดึงละสายแลนตึ้ง
โอ้ได้กินง่ายแค่แบบนี้เหรอ
ครับบางหูกับข้ามือเลยบางหู บางรูก็ใส่ไว้สัก10 นาที ขึ้นมาเองครับ
มือนั้นมันก็ขึ้นไปนอนตายเด้อเพิ่นเสียบถึกหัวมันนะคะแต่เพิ่นหาตัวบ่อนได้อะนะ
ขาดค่า
รอเบิ่งค่ะรอเบิ่งค่ะแดดแห้งหลายค่ะ อ้าวเซียนอาจารย์ยังต้องเป็นไงบ้างคะนี่เซียนของศรีสะเกษเพิ่นมาว่าแบบนี้เด้อนี่ อะ
วิธี
เซียนของที่บูนเขาว่าจังไดเนี่ย อาจารย์ยังต้องกำลังมาเบิ่งอยู่ค่ะแล้วเพิ่นหากันจังได คือทีมบ้านเฮาบ่ นั่น
ดึงแล้วครับ
ดึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย ดึงแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ดึงแล้วใช่ไหม
แม่นเมื่อกี้ลิ้นเห็นขยับอยู่ ลิ้นไทยบ่ทันเมื่อกี้นะคะหรือว่าทันกับบ่แน่ใจเมื่อกี้ขยับเลยเด้อแล้วลิ้นยางเสียงดัง ลิ้นยางเสียงดังจริง
นี่นะครับมันดึง
เมื่อกี้มันดึงแล้วเด้
ดึงแล้วดึงแล้ว นี่ครับเชือกวิ่งแล้ว เชือกวิ่งแล้ว เชือกแลนแล้ว
นี่ค่ะเชือกแลนแล้ว นั่นนั่น
หลายหูเลยครับหา
นั่นค่ะเห็นไหมคะ เชือก
ดึงแล้วดึงแล้วตัวแรกดึงแล้ว
ดึงแล้วค่ะเชือกดึงแล้วนะคะ
ขามันกลืนแล้วครับ
หายังไงนะ
เขาข้อวะ
เดี๋ยวนี้อยู่หันละเก็บแบบเห็นอยู่หัน นั่นยัง
เยอะนะครับ โอ้ เฮ้ยได้การอยู่ตัวนี้เฮ้ย
มันสู่มือมันปะ
การได้ตัวนี้ย้ายตัวนั้นนะ
ไงบ่
ใจเย็นอย่าเฝ้า
เยอะอยู่ติดปากแล้วติดปากแล้ว
ดึงแล้วมันว่าน่ะ
ดึงแล้วครับเยอะอยู่
โอ้ยแล้วคือหาได้กินง่ายแท้เอา
ติดยัง
เรียบร้อย
เฮ็ดยุกยุกก่อนเฮ็ดยิกยิก
โอ้ยมันคายฮะเอ้ย
ให้ยิกยิก
หุ่นมันออกมัน
เดี๋ยว มันคาย
นี่ดินี่มันออก
เนี่ยออกนี่ มันคายเดี๋ยว ครับ
มันคล้ายเนี่ยมันออกไปพูดแล้วน่ะ
แต่ว่ามันเกินเนาะ
มันบ่ได้คืน
ครับ ยังบ่สุด
อืม
ยังบ่สุด
เอาไหมเอาไหม
ต้องส่งมันก่อน
ทำยิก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 อะ
มันบ่เข็ดดอกซุ่มนี่มัน เป็นปลาละโมบไหม
อ๋อ
เอามาหลายแท่นั่นนะ
ปลาที่เจอหลายหู้เนาะ ก็มึงบอกว่ามึงอยากกินผัดเอียนกูเลยหาให้เพื่อน
พอหูเดียวเลยวะ
เพิ่งเจอหู้เดียว
นะคะเมื่อกี้มันหลุดนะคะ มันหลุดนะคะเมื่อกี้โอ้แดดร้อนหลาย แดดแรงมาก
รูนี้ก็ใช่นะแต่ตัวเล็กมากเลยทีนี้ นี่ก็นะเดี๋ยวหู้น้อยพูด ใส่ไปกับคุ้ม ขอจะหาหู้มาจานเข้า หูเดียวเองว่ะจาน
มันติงแล้วค่ะมันติงแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนั่นไหลแล้วค่ะ นั่น
ปล่อยมันเข้าปากเลยครับ อาข้อเลย
นี่เรากำลังเสียนนั่นแล้วนี่มันกำลังสิดึงนี่
มันดึงแล้วครับ
มันดึงก็ตอนแรกแล้วแล้วตอนนี้มันก็อันนั้นซื่อๆอยู่
เก็บ
เอาไปเลยค่ะไปเลย อ่ะ มันแค่
ต้นไม้ อ๋อตัดดูนี่วะเดี๋ยวเข้าปากก่อน ว่า
หลุดอีกบ่
หลุดอีก
หลุดอีกแล้วบ่คะ โอ้ยมันเอาไปจนเบิดเลย
มันจะมันเหนียวเว้ย ตัวนี้ฉลาดเลย
ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะคะ โอ้ยแดดกับซองค่ะกำลังรออยู่ค่ะนี่ รออยู่นะคะ ว่ามันสิได้บ่ มันก็ตอดเรื่อยๆอยู่เด้ค่ะ มันตอดเรื่อยๆแล้วมันก็หลุด
กินข้ายกินข้ายอยู่
มันกินแล้วมันก็คาย มันกินแล้วมันก็คายนะคะ ต้องรอนะคะ อาหารอร่อยต้องรอ อันนี้ลังปลาบันเห็นจังไรเนี่ย แดดฮ้อนเลยค่ะ แดดแห้งหลายพุ่นเนาะ อาจารย์ฝ่ายก็นั่งฟังพูนแทนกกกล้วยนะคะ อาจารย์ตุน
เฝ้าคนละหู้เลยตอนนี้
เฝ้าพลหูนะคะ ต้องเฝ้ารูนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ลิ้นกะลาไปก่อนเด้อค่ะ สรุปบ่ได้เด้อค่ะ เด้อบ่ได้เอียน มันตอดเรื่อยๆ มันตอดกินเหยื่อแล้วก็บ่ได้ค่ะ เพิ่นเลยพากันกลับค่ายค่ะเลยบ่ได้ซ้ำ <laughs> ขอบคุณค่ะ